สอนยกเครื่องอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายผุดกลางตลาด เครื่องจักรกลบนแพลตฟอร์มออนไลน์ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ยกเครื่องอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายผุดตลาดกลาง เครื่องจักรบนแพลตฟอร์มออนไลน์ เดินหน้า หนุนชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดลดอ้อยไฟไหม้ 0% เล็งหาพันธมิตรปลูกปั้นโมเดลปลูกอ้อยรวมแปลงไม่ต่ำกว่า 2,000 ไร่ ชูต้นแบบการบริหารจัดการต้นทุนต่ำกว่า 1,000 บาทต่อไร่ ให้ผลผลิตสูงเกิดแน่นอนภายใน 3 ปี นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้มอบนโยบายให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนนะคะ ส่งเสริมชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสด ส่งโรงงานน้ำตาลทรายมากขึ้น ผ่านการนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาภาคการผลิต ทั้งนี้ นายกอบชัย สังสิทธิ์สวัสดิ์ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ได้ขานรับนโยบาย จึงได้มุ่งเน้นดำเนินมาตรการลดต้นทุนแก่ชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสดในอัตราเงินอุดหนุน 120 บาทต่อตันอ้อย อย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 นะคะ ทั้งยังนำเทคโนโลยีเครื่องจักรมาใช้ในการบริหารจัดการไร่อ้อยให้มากขึ้นนะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยวแบบครบวงจรค่ะ นายเอกพัฒน์ วังสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเปิดเผยว่า การดำเนินงานของสอนในปี 2564 ได้ยกระดับการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการทำงานรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากผลพวงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ที่เป็นปัจจัยเร่งให้เกิดการใช้เทคโนโลยีและสื่อออนไลน์ที่เข้ามามีบทบาทในการปฏิบัติงานอย่างรวดเร็ว สำหรับในปี 2565 ทางสอนยังเดินหน้าพัฒนาแพลตฟอร์มตลาดกลางเครื่องจักรที่ใช้ในไร่อ้อยบนเว็บไซต์ www.raioi.com เพื่อเป็นตลาดกลางเชื่อมโยงชาวไร่อ้อยกับผู้ประกอบการเครื่องจักรกลทั้งที่ขายและให้เช่าได้เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันนะคะ ช่วยให้ชาวไร่อ้อยเข้าถึงข้อมูลและเครื่องจักรที่ต้องการได้สะดวกรวดเร็วขึ้น เช่น รถแทรกเตอร์ รถตัดอ้อย รถไถ รถสาง รถพรวนดินแรปเตอร์ เป็นต้นนะคะ ภายใต้งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายค่ะ สอนอขอเชิญชวนผู้ประกอบการเครื่องจักรกลทางการเกษตรทั้งรายเล็กและรายใหญ่ ทั้งขายและให้เช่า เช่น คูโบต้า ฟอร์ด แคท ช้างแทรกเตอร์ สยามอิมพลีเมนต์ และอื่นๆ รวมถึงเกษตรกรรายย่อยที่เป็นลูกค้าสินเชื่อซื้อเครื่องจักรทางการเกษตร กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ก็สามารถเข้าร่วมโครงการขายให้เช่าเครื่องจักรบนเว็บไซต์ไร่อ้อยได้ ช่วยเพิ่มศักยภาพการตัดอ้อยให้ได้อย่างน้อย 20,000 ตันต่อเครื่องตัดต่อปี คิดเป็นพื้นที่ประมาณ 2,000 ไร่ เพิ่มรายได้ให้เจ้าของเครื่องจักรคืนทุน นายเอกพัฒน์กล่าวเพิ่มเติมว่าที่สำคัญยังสนับสนุนให้ชาวไร่อ้อยหันมาตัดอ้อยสดลดปริมาณการตัดอ้อยไฟ เพื่อลดปัญหามลภาวะฝุ่นพิษอย่างต่อเนื่อง โดยฤดูการผลิตปี 64/65 สอนอตั้งเป้าหมายลดปริมาณการตัดอ้อยไฟไหม้เหลือ 10% นะคะ ของปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมด โดยปีนี้คาดการปริมาณอ้อยเข้าหีบอยู่ที่ 85 ล้านตัน ลดลงเมื่อเทียบกับปี 63/64 ที่มีอ้อยไฟไหม้เกือบ 27% ของปริมาณอ้อยทั้งหมด 66.65 ล้านตันนะคะ และลดลงจากปี 62/63 ที่มีอ้อยไฟไหม้ประมาณ 49% นะคะ และฤดูการผลิตปี 65/66 ตั้งเป้าหมายตัดอ้อยไฟไหม้ลดลงเหลือ 5% และปี 66/67 เป็น 0% นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาการเผาไร่อ้อย เป็นการลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างถาวร นอกจากนี้นะคะ ยังอยู่ระหว่างเสาะหาพันธมิตรทำแปลงปลูกอ้อยแบบรวมแปลงใหญ่เป็นพื้นที่นำร่องขนาดไม่ต่ำกว่า 2,000 ไร่ภายในปีนี้นะคะ เพื่อเป็นแปลงตัวอย่างในการเพาะปลูกและการบริหารจัดการต้นทุนที่เป็นมาตรฐาน ตั้งเป้าหมายให้ชาวไร่มีต้นทุนปลูกอ้อยต่ำกว่า 1,000 บาทต่อไร่ จากปัจจุบันอยู่ที่ 1,200 ถึง 1,400 บาทต่อตันต่อไร่นะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกให้มีผลผลิตสูงขึ้นไม่ต่ำกว่า 12 ตันต่อไร่ค่ะ จากปัจจุบันเฉลี่ยอยู่ที่ 9 ตันต่อไร่ภายใน 3 ปีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ชาวไร่อ้อยยังสามารถตรวจสิทธิ์เงินช่วยเหลือของตนเองได้ในโครงการตรวจสิทธิ์อ้อยบนแพลตฟอร์มออนไลน์ เพียงสแกน QR Code LINE ตรวจสิทธิ์อ้อย และสอนอจะมุ่งพัฒนาระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ที่ไร้เอกสารอย่างต่อเนื่อง เป็นฐานข้อมูลเชื่อมโยงการทำงานระหว่างภาครัฐ โรงงานและชาวไร่อ้อย ในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ในโครงการบริหารจัดการข้อมูลจากไร่อ้อยสู่โรงงาน ที่รวบรวมข้อมูลชาวไร่อ้อยกับโรงงานน้ำตาล แต่ละคู่สัญญาเกี่ยวกับพื้นที่พันธุ์ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ วิธีการปลูกและเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อนำมาวิเคราะห์วางแผน และจัดโซนพื้นที่ปลูกอ้อยให้เหมาะสมนะคะ ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนำไปสู่การพัฒนาระบบอุตสาหกรรมอ้อย และน้ำตาลทรายทั้งระบบให้มีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศค่ะ